แอนนาเล่ากระติกหลุดพูดทำไมแตงโมจะตายทั้งทีต้องมาทิ้งภาระให้ฉันด้วย เป็นอีกหนึ่งคดีใหญ่ที่สังคมยังติดตามอย่างต่อเนื่องกรณีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ล่าสุดแอนนาทีวีพูลเพื่อนสนิทแตงโมได้เปิดเผยผ่านรายการถกไม่เถียงดำเนินรายการโดยทินโชคกมลกิจถึงการจากไปของเพื่อนสนิทโดยกล่าวว่าไม่เชื่อเลยเรื่องที่แตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือ ตอนแรกมีหลายคนมาเตือนบอกให้ระวังกลุ่มนี้ เพราะพวกเขามีเส้นสายกว้างขวาง เราก็ระวังตัวนะ แต่เราไม่กลัว เพราะเพื่อนตายทั้งคน พวกเขาก็ไม่เคยติดต่อมาหาอะไรเราเลย มีแค่ได้คุยกับกระติกตอนที่ไปนิติเวชแอนนากล่าวว่าวันที่ไปนิติเวชกระติกไปถึงก่อนแอนนา แต่ไม่เข้าไปดูศพ ไม่รู้ว่าไปรอทำไมวันนี้ก็ยังสงสัยว่าทำไมไม่พูดความจริง ยังเชื่อว่าสิ่งที่เขาบอกไม่ใช่ทั้งหมด เราบอกให้เขาสาบาน เขาบอกว่าทำไมต้องสาบานให้เธอสบายใจ กระติกยังบอกอีกว่ากระติกก็โกรธเหมือนกัน ทำไมแตงโมจะตายทั้งทีต้องมาทิ้งภาระไว้ให้ฉันด้วย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน แต่วันนี้มีคนอยู่หลายคนก็คิดว่าคงมีคนเป็นพยานยืนยันให้ได้ คำพูดเขาฟังได้แต่ว่าไม่น่าเชื่อ ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ